สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับครัวครูปอชินีอาหารอร่อยจากวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพครับวันนี้นะครับเราก็มาเจอกันเช่นเคยในเรื่องของคอร์สการทำอาหารครับวันนี้นะครับเราก็เป็นข้าวหมูทอดทงคัตสึครับเป็นอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีการทำอย่างไรเรามาติดตามกันนะครับว่าเรามีขั้นตอนกระบวนการทำอย่างไรแล้วก็ประยุกต์อย่างไร เรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม อย่างแรกนะครับคุณครูก็จะเริ่มที่มายองเนสครับ มายองเนสตัวนี้นะครับก็คล้ายๆการทานคู่กับสลัดนะครับ แต่มายองเนสที่เราได้มานะครับ เราจะต้องมีการปรุงด้วย การปรุงของคุณครูนะครับก็จะเริ่มจากน้ำมะนาว น้ำมะนาวนะครับนี่ถ้าเราบีบคั้นจากลูกมะนาวเลยนี่ก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความหอมมากครับ ต่อมาก็จะเป็นน้ำเชื่อมครับให้เพิ่มความหวานนะ น้ำเปล่าทำให้เขามีความ เหลวเพิ่มขึ้นนะครับ หมูทอดทงคัตสึนะครับ ถ้าเราจะทำให้เขาติดอยู่กับขนมปัง แล้วก็มีความกรอบละมุน มันก็ต้องขาดไม่ได้เลยก็คือไข่ไก่ครับ ไข่ไก่เนี่ยเราใช้ไข่ทั้งฟองนะครับท่านผู้ชม แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำมาตีนะครับไว้ชุบ ต่อไปก็จะเป็นแป้งนะครับ แป้งนะครับเราใช้เป็นแป้งแห้ง โดยการใช้แป้งสาลีโดยที่เราจะต้องเอามาคลุกหมูก่อน คล้ายๆกับอาหารฝรั่งที่เขาจะต้องคลุกแป้งคลุกไข่คลุกเกล็ดขนมปัง ตัวนี้นำไปประยุกต์ใช้ได้ครับ ต่อมานะครับซอสทงคัตสึซึ่งเราเนี่ยก็หาซื้อได้ แต่ถ้าใครจะปรุงเองนะครับ รสชาติของเขานะครับก็จะมีความละมุนในเรื่องของความหวานความเปรี้ยวเล็กๆนะครับ ก็จะมีคล้ายๆกับหวานเปรี้ยวพอๆกัน รสชาติจะไม่จัดจ้านมาก สามารถใส่ขิงลงไปเพื่อสมุนไพรนะครับต่อมาเรื่องเครื่องปรุงของการหมักหมูนะครับ ก็คุณครูก็จะใช้ผงปรุงรสเล็กน้อยนะครับ ให้รสชาติมันละมุนขึ้น แล้วก็จะมีพริกไทย พริกไทยดำนะครับ ก็ บุหรือโขลกพอหยาบๆเท่านั้นเองนะครับ งาขาวนะครับ เวลาเราจะไว้โรยนะครับ บนน้ำจิ้มน้ำซอสของเรานะครับ หรือจะไว้บนเนื้อหมูนะครับ เกล็ดขนมปังตัวนี้นะครับหาซื้อได้ โดยที่เขาก็จะเป็นแห้งๆนะครับ เนื้อหมูวันนี้เราเลือกใช้นะครับเป็นเนื้อหมูสันนอกนะครับ ตัวนี้สันนอกตัวนี้นะครับคุณครูก็จะมาสาธิตในเรื่องของการหั่นนี้ด้วยคุณครูก็เลยจะมีเนื้อหมูที่ถูกการหั่นและหมักไว้แล้วก็เนื้อหมูที่ยังไม่ได้หั่นเพื่อจะเอามาสาธิตให้ท่านผู้ชมดูทุกกระบวนการครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับ เรามาดูวิธีการทำกันก่อนนะครับขั้นแรกคุณครูจะสาธิตในเรื่องของการแล่สไลด์หมูให้ก่อนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็หั่นประมาณเนื้อประมาณหนึ่งเซนนะครับสไลด์ เช่นนี้ เห็นไหมครับหมูก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะเท่านี้ นะ ครูสไลด์ให้ดูสองแผ่น บางๆครับ เห็นไหมครับแต่ทำไมไหมครับเห็นไหมหมูมันจะมีความขนาดที่ใหญ่ไม่เท่ากันเนื่องจากอะไรเอ่ยคุณครูจะใช้วิธีการใช้ถ้าเรามีค้อนทุบเนื้อนะครับเราก็สามารถทุบได้อันนี้คุณครูสาธิตโดยการใช้ไม้ตีพริกเราสามารถทุบได้เลยนะครับเราจะมาดูกัน ชิ้นเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับชิ้นเขาจะใหญ่ขึ้น แต่เราก็จะไม่ทุบแรงนะครับเพราะว่าเนื้อของเขาก็จะเละเกินอ่าอันนี้เป็นการประยุกต์ใช้นะครับท่านผู้ชมมันอาจจะเป็นวิธีที่ ไม่ถูกต้องตาม หลักการเรียนนะครับแต่ว่า เราก็สามารถประยุกต์ใช้ครับ เรียบร้อย จากนั้นนะครับเราก็จะโรยพริกไทยดำนะครับพริกไทยดำลักษณะคล้ายๆกับอาหารยุโรปเลยเขาจะโรยพริกไทยดำ นะแล้วก็หมักพริกไทยดำมาแหละผงปรุงรสนะครับอันนี้เราผักหมักปริมาณเล็กน้อยนะครับเราก็ โรยสองขยิบมือซ้ายขวา นะแล้วก็เตรียมพักไว้ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำในเรื่องของการทอดกันนะ ครับเราจะเริ่มขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการผสมน้ำมายองเนสให้เป็นน้ำสลัดที่เราต้องการครับ ขั้นแรกนะครับคุณครูเนี่ยเราก็จะเติมด้วยน้ำเชื่อมนะครับน้ำสลัดประมาณหนึ่งถ้วย น้ำเชื่อมสองนะครับน้ำเปล่าเนี่ยใช้ประมาณสี่ช้อนโต๊ะเลย ใส่ไปก่อนสองช้อนนะครับค่อยๆคนก่อนนะครับเพราะว่าเขามีมีความข้นนะครับเขาก็จะค่อนข้างคนที่ลำบากนะ ตัวนี้ชิมรสได้ตามใจชอบเลยโดยลักษณะรสชาติของเขานะครับจะมีความเปรี้ยวหวานในน้ำสลัดเนี่ยเขาจะมีความเค็มในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เมื่อเราใส่น้ำเข้าไปเยอะๆนะครับถ้ายังไม่เหลวเนี่ยเราก็ใส่ไปเรื่อยๆจนเขามีความ พอดีเนี่ยเขาก็จะทำให้มีสีขาวขึ้นการที่ออกเป็นสีเหลืองนะครับเกิดจากอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมเกิดจาก มัสตาร์ดครับมัสตาร์ดที่เขาใส่เนี่ยมีปริมาณมากจนเกินนะครับก็บางครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเหลวเช่นเดียวกัน อ่ะพอแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็จะเอาไว้ทานคู่กันกับผักแล้วก็หมูทอดทงคัตสึของเราครับ จากนั้นเราจะมาเริ่มการวิธีการในการทำหมูกันนะ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะต้องเตรียมในเรื่องของภาชนะสามชิ้นนะครับสามชิ้นชิ้นที่หนึ่งนะครับ เราจะเริ่มในเรื่องของแป้ง ถ้าเรามีปริมาณหมูที่เยอะนะครับ เราก็ใส่ลงไป ภาชนะที่สองเราจะเริ่มในเรื่องของไข่ไก่ นะครับ หมูเรามีหลายชิ้นเลย เราต้องใช้ประมาณสักสองฟองนะครับท่านผู้ชม จากนั้นนะครับ เราจะเริ่มในการคลุกหมูกับแป้งให้เรียบร้อยก่อน อย่างนี้นะครับเราก็สามารถคลุกไว้ เวลาเราคลุกนะครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวนะครับ เราควรคลุกทีละอย่างอย่างในการที่จะ ไปทำอย่างที่สองก็หมายคือ หมายความว่าเราจะไปคลุกไข่ ถ้าไม่งั้นมือของเราเนี่ยจะเปื้อนเปื้อนหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราเป็นเหมือนมัมมี่ครับ มือเนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือนมัมมี่ก็คือแป้งเนี่ยเกาะติดมือนะครับถ้าเราทำโดยวิธีการอย่างที่คุณครูบอกนะครับ มันก็จะทำได้ง่าย แล้วก็สะดวก แล้วก็คือเราทำได้ปริมาณเยอะนะครับ คุณครูคลุกแป้งหมดแล้ว จากนั้นคุณครูจะเริ่มวางเกล็ดขนมปัง เกล็ดขนมปังเนี่ยก็ต้องมีความปริมาณที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะใช้วิธีการ คลุกให้ดูนะครับ สักสี่ชิ้นแล้วกัน อ่า ตอนนี้ต้องตีไข่ก่อนนะครับ ตีไข่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็คลุกด้วย นี่ถ้าเรามีที่คีบเราก็คลีบไว้ได้นะครับ คีบ ใช้ที่คีบคีบนะ การทำอย่างนี้ก็คล้ายๆกับอาหารยุโรปทั่วไปนะครับ ที่เขาจะต้องคลุกแป้งคลุกไข่คลุกขนมปัง แต่คนไทยเนี่ยบางครั้งเป็นคลุกแป้งเปียกเหมือนอย่างที่เราเคยทำไก่ทอดนั่นนะฮะ มันก็จะทำให้เขาเนี่ยหนาจนเกินไป เห็นไหมครับ ก็เรียงใส่จานไว้ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ถ้าเราใช้เกล็ดขนมปังเนี่ยในการกดเนี่ยหมูก็จะชิ้นใหญ่เข้าไปอีกนะครับ หมูเนี่ยหนึ่งกิโลหนึ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่เมื่อเรามาทำเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งขีด นะ อันนี้หมูเนี่ยหนึ่งขีดสิบห้าบาท นะครับ ราคาสิบห้าบาท ใหญ่มากนะ นะครับต้องใช้กดคนเอกเกล็ดขนมปังนะครับเป็นตัวกดนะครับเสร็จเรียบร้อยนะน้ำมันเนี่ยนะคุณครูจะทอดลงไปก่อน ดูซิ น้ำมันต้องนิ่งๆนะครับใส่ลงไปแล้วฟู่เลยเนี่ยไม่ได้เลย หมูเขาเนี่ยก็จะทำให้เขาไหม้นะครับ แม้กระทะของเราเนี่ยทอดได้สามชิ้นนะครับถ้าเราทำในปริมาณเยอะๆใช้กระทะที่ใหญ่ขึ้นได้ คุณครูจะทอดไฟอ่อนๆนะครับเพื่อที่ให้เขาเนี่ยสุกเหลืองพอๆกันแล้วเราจะมาดูกันนะครับแล้วก็ เราทำต่อไปจนหมดเลยนะครับ เรามาดูหมูที่เราทอดกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะโอ้สีเนี่ยนะครับเหลืองกำลังน่ากินพอดีเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใกล้จะสุกนะเราให้เร่งไฟเพื่อที่จะไล่น้ำมันเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้หมูของเราเนี่ยไม่อมน้ำมัน ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำหมู ทอดของเราเนี่ยมาจัดใส่ลงจานนะครับ เรามาดูเสียงกรอบของเขานะครับผม นะตัวนี้เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูการแต่งจานกันก่อนในนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของน้ำจิ้มซีฟู้ดทานคู่กันได้จริงๆแล้วมีน้ำจิ้มอะไรที่อยากให้มันเป็นเอกลักษณ์ของร้านเราเราก็ใส่ได้นะครับในเรื่องของตัวนี้นะต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของคุณครูจะใส่มายองเนสครับที่เราปรุงไว้ ให้มีรสชาติเปรี้ยวสักนิดนึงนะครับเพราะว่าในเรื่องของเอ่อ เกี่ยวกับหมูทงคัตสึเนี่ยเขาจะมีความหวานนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็จะเป็นรสชาติที่เปรี้ยวเผ็ดนะครับน้ำจิ้มเอ่อมันก็จะได้กินกันลงตัวเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะราดซอสตัวนี้นะครับก็หั่น กรอบนะครับตรงๆเลย นะ ผู้ชมเห็นไหม ร้อนๆนะครับท่านผู้ชม เราสามารถเสิร์ฟอย่างนี้แล้วก็แยกน้ำราดได้นะครับแต่จริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องไปราดทับอยู่ดีเราราดอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นะเยิ้มๆ ตัวนี้พอเจอความกรอบความเหนียวนะครับเราก็จะตามด้วยงาขาว ไปเล็กน้อย สำหรับตัวในกล่องนะครับท่านผู้ชมเราก็จะไม่ได้นิยมราดลงไปเลยเราอาจจะต้องแยกน้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้ม ที่เรามี นะ เป็นสองส่วน ตัวนี้ก็ใส่ข้าวใส่กล่องแบบนี้ คู่กัน เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนูนะครับหมูทอดเทริยากิของเรานะครับซึ่งเป็นเมนูที่เราเนี่ยสามารถทำได้เองแล้วก็เป็นขั้นตอนที่คุณครูเนี่ยนำมาประยุกต์ใช้นะครับเราสามารถทำเป็นปลาได้ไหมท่านผู้ชมได้เลยนะครับถ้าใครชื่นชอบในการทำปลาปลา fish and chips ก็ทำคล้ายๆกับคุณครูนี่แหละนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะถูกใจนะครับแล้วก็ใช้เมนูนี้หากินในช่วงของโควิดนี้ซึ่งสถานการณ์ของเราเนี่ยยังไม่แน่นอนเลยว่าจะดีเมื่อไหร่นะครับสำหรับเมนูแล้วก็ทีมงานของวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยววันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ